เลยทีเดียวนะครับทั้งเกมลีกในประเทศแล้วก็ ฟุตบอลรับการรับรองมาตรฐานนะครับของ เอ ซี ดูจังหวะเปิดฟรีคิกเข้าไปของบุรีรัมย์ได้มงแล้วก็โอ้โห ผู้ตัดสิน ไม่ บอกว่ายังไงครับลูกนี้ มีเข้าไปโวยวายครับ
มีพื้นที่ได้เล่นครับ
เอาละครับมาอีกครั้งหนึ่งครับอดิศักดิ์เปิดเข้ามาลูกนี้โอ้ยแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห สุริยาดอมได้ส่งเอาจนได้ครับ สองศูนย์ รักให้ครับมาสุริยา แต่ว่าอาเชียปงแม่ยังเร็วครับอาเชียปงลูกนี้ปั่นเรียบร้อยครับโอ้ สามศูนย์ครับ เอาจนได้ครับ โอ้ สุดยอดจริงๆครับ ดูเหมือนไม่เวลาการแข่งขันครับปรากฏว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาชนะ บี บี ซี ยู ไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ได้ประตูจากโอบามาหนึ่งประตูนะครับสุริยาดอมไทยสงฆ์แล้วก็ คนนี้นะครับแฟรงค์อาเชม